ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจและรักเธอ
ตอนที่ผมมาสระบุรีเอารักษาพูดภาพแบบผู้ชายนะ มีคนเตือนผมเยอะ มองมุมไหนก็ตก ตัวผมเองก็รู้ว่ามันก็ตก เพราะมันยากมาก10 แต้ม2 นัด แล้วก็ตอนที่เขาติดต่อผมนะติด10 แต้ม2 นัด ตัวจริงหายไป4 ตัว คือยังไม่หมดฤดูยังไม่หมดครึ่งเลยเอาออกแล้วมีปัญหางบประมาณ สภาพทีมก็แพ้แตกประมาณนั้นจะไปเนี่ยเพราะว่าความผูกพันอ่ะก็เคยเจอพี่เป้งอะไรพวกเนี้ยท่านวีรพล ท่านก็ชวนเลยถ้าไม่ได้ชวนนะท่านขอไปช่วยอ่ะ ถ้าเอาเงินมาบอกเฮ้ยเอาเงินไปนี้นะแล้วมาทำเนี่ยไม่แน่นะ แต่ท่านบอกขอมาช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย แล้วบรรยากาศในการคุยกันวันนั้นมัน เอาก็เอาตายเป็นตายนะ <laughs> คือตายมันตายแหละ
ผูกพันกับที่สระบุรีอยู่แล้วนะครับ
ไปคุยกับเด็กไงผมยิงผมต้อง ปลุกเขาก่อนนะคำพูดผมคำแรกที่จะคุยเขาคือต้องปลุกเขาก่อน ปลุกให้เขาตื่นก่อน คือมันจะมึงจะตายแล้วมึงต้องตื่นก่อนอย่าเพิ่งตาย คำพูดที่ผมพูดเลยคือบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงพวกคุณจะตายต้องตายอย่างขุนศึก แล้วผมก็จะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งกาชื่อสระบุรีออกจาก ทำเนียบตกชั้น มันต้องยิง keyword ก่อนนะเพื่อปลุกเขาขึ้นมา
พยายามบอกไปเยอะเพราะว่ามันเสียในสนามเพราะเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วทุกวันเนี้ย ถอยหลังก็ตกเหวอะไปข้างหน้าก็ตกหลุม แต่ว่า ตกเหวไม่มีโอกาสที่จะรอด แต่ว่าเราตกหลุมเรายังช่วยกันพยุงขึ้นมาได้ แล้วพร้อมที่จะอยู่รอดในไทยลีก
พอปลุกเขาขึ้นมาได้ปุ๊บ แล้วค่อยมาทำให้เขาสู้ต่อ มันก็มาเรื่อยๆนะ แต่บอกตรงว่ามันก็ยังไม่ถึงขนาดว่า เฮ้ย มั่นใจว่าจะรอดหรอกใครมั่นใจไม่มีผมว่าในแผ่นดินนี้ไม่มีใครมั่นใจว่าสระบุรีรอด
แมตช์หน้านะฮะไปเชียร์ชลบุรีปาฏิหาริย์มันอาจจะมีครั้งเดียวในชีวิตฮะ ขอสักครั้งครับ
เกมเริ่มแล้วครับสระบุรีชุดสีแดงครับทีมเยือนเป็นฝ่ายเคลุกเริ่มเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายของจอโทรทัศน์เลยครับดิยุฟปีดัมดิยุฟมีคนเดียวหาเพื่อนเจอเบลอง เบลองตามทางเบอร์นัดองรีครับแล้วผู้ตัดสินว่ายังไง จุดโทษครับโอ้โห รอยเท้าครับเปียชาติวิ่งเข้ามาแล้วซัด 1-0 แล้วครับนาที 19 สระบุรีออกนำครับด้วยโจทย์นี้สกอร์แบบเรียลไทม์สระบุรีรอดตกชั้นครับไม่ต้องสนใจคู่อื่นๆไม่ต้องสนใจเงื่อนไขใดๆครับข้างในมี2คนเลยครับอองดีดียุบวีรัมเพื่อจะปิดกล่องเป็น 2-0 ในครึ่งแรกไหลมายังได้นะครับ2-0ครับสุเดชธงชัยครับสระบุรีขึ้นนำชลบุรีเป็น 2-0 ในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกแบบสุดมันครับชลบุรีตามหลังสระบุรี 0-2 ครับได้เปิดมาได้เอาละครับแอดอัสโน โอ้โห สตรองสุดๆครับหลังบ้านเหลือใครแล้วครับคราวนี้ดิยุฟแอบกับลายอยู่ดิยุฟแอบกับลายสุดท้ายของโชว์อยู่สวิปเปอร์มาแล้วครับแบบนี้ 3-0 ครับ โอ้โห จบครับสระบุรีรูปเกมแบบนี้สกอร์ 3-0 สระบุรีอยู่รอดครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรฟ้าผ่าที่ชลบุรีสเตเดียมแล้วครับด้วย รูปเกมอย่างนี้ครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับชลบุรีเปิดบ้านแพ้สระบุรี 0-3 ครับ
ก็มาถึงวันจุดนี้ได้เนี่ยก็ รับสารภาพตรงๆว่า คำว่าปาฏิหาริย์มันยังน้อยไปฮะแต่เรามาแล้ว ก็เป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ผมก็ไม่คิด สารภาพเป็นลูกผู้ชายเลยมันใช้คำว่าเหลือเชื่อก็ได้นะ
ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ